สวัสดีครับทุกคนผม MrMoo Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูครับ Facebook ปิดการมองเห็น หมายความว่ายังไงครับ ปิดการมองเห็นคือว่าเปิด Facebook มาเห็นแต่โพสต์เดิมๆเห็นแต่คนเก่าครับอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับคือมันปิดการมองเห็นคือไม่เห็นอันโพสต์อื่นเลยนะครับเปิดกี่รอบก็เห็นแต่โพสต์เดิมนะครับจะมีวิธีการขั้นตอนการทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับก่อนที่จะไปชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องสาวยโสธรให้ด้วยนะครับผมช่องใหม่ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไปชมกันเลยครับ
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนก็ไปที่ Facebook นะครับกดไปที่ Facebook เลยนะครับ สมมติว่าเห็นโพสต์นี้นะครับโพสต์เดิมๆนะครับก็ลองออกว่ามันจะเห็นโพสต์เดิมไหมนะครับ อ่าอันนี้น้องสาวผมนะครับอ่ะลองออกอีกทีนึง อ่าเห็นไหมครับรอบที่สองนะครับ อีกทีนึงครับ อ่ารอบที่สามเห็นไหมครับมันก็จะเห็นอยู่โพสต์เดิมนะครับ อ่าอีกรอบนึงครับรอบที่สี่ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเห็นอยู่โพสต์โพสต์เดิมนะครับ ก็ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับขีดสามขีดนะครับ ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ กดเลย ให้เราเลื่อนขึ้นไปครับก็มาที่คำว่า ตรงนี้ครับเพิ่มเติมนะครับผมบรรทัดนี้นะเพิ่มเติมนะครับ กดเพิ่มเติมเลยครับฟึ้ง อ่าเพิ่มเติมขึ้นมาครับเราก็เลื่อนขึ้นนะครับหาคำว่าล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะโอเคครับตรงนี้ครับก็จะเห็นแล้วนะครับล่าสุดนะครับ ก็ทำการกดเข้าไปเลยปึ้ง โอเคครับเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นบอกว่าเมื่อสักครู่เห็นไหม เมื่อสักครู่เห็นไหมครับ เราก็เลื่อนดูครับเห็นไหมครับเมื่อสักครู่ตลอดเลยครับนี่ครับเมื่อสักครู่เห็นไหมเพจ ขายของบ้างนะครับเมื่อสักครู่เห็นไหมครับ เราก็จะเห็น ก่อนเพื่อนนะครับเห็นก่อนใครเลยนะครับใครโพสอะไรเราก็จะเห็นก่อนก็จะได้คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับมันก็จะเหมือนโปรไฟล์เราปกติเลยนะครับหน้าตาก็จะเหมือนโปรไฟล์เราปกติเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นล่าสุดนั่นเองนะครับก็ จะเห็นโพสต์นะครับ ได้เร็วนะครับก็จะเห็นก่อนเพื่อนก่อนใครเลยนะครับเห็นไหมฮะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการทำนะครับ เฟซบุ๊กมันปิดการมองเห็นความหมายคืออ่ามันเห็นแต่โพสต์เดิมนะครับผมก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับเผื่อจะได้เห็นโพสต์ใหม่ๆแล้วก็จะได้คอมเมนต์ก่อนเพื่อนเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoochannel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ